สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพลายวันชัยนะคะ วันนี้แม่ควานก็ มาหาใครเอ่ย ให้แม่ FC ดูนะคะว่า เจ้าหนุ่มรูปหล่อที่ไหนนะคะ วันนี้ แม่ควานก็กลับมาสุรินทร์นะคะ มาหาคุณพ่อนะคะ คุณตาเกตแล้วก็ พี่หนุ่มของเรานะคะ มาเยี่ยมคุณพ่อกับพี่หนุ่ม ก็กลับมาสุรินทร์1 วันนะคะ แม่ควาน วันชัยก็ ฝากพี่ควานข้างบ้านนะคะ ดูแลให้1 วัน ก็กลับไปค่อยจะลงรูปนะคะ ลงคลิป ให้แม่แม่ FC ดู เจ้าหนุ่มรูปหล่อของเราวันชัยนะคะ วันนี้ก็ มาดูพี่หนุ่มก่อนนะคะ ก็คือจังโยกแห้งแท้ พี่หนุ่มก็ยืนโยกนะคะ คุณพ่อมาสวัสดีแม่ FC หน่อยคุณพ่อฝากช่องให้หน่อยนี่
เอา ครับสวัสดีครับผมขอฝากช่องพลายวันชัยด้วยนะครับผม อันนี้ลูกสาวเขามาเยี่ยมพี่หนุ่มครับ
<laughs>
ก็มาเยี่ยมผมด้วยครับผม
พี่หนุ่มดื้อไหมพ่อ
ก็ดื้อเหมือนกันนะบางเวลาแต่เดี๋ยวนี้ก็นิสัยมันดีขึ้นครับ พี่หนุ่มเดี๋ยวนี้นิสัยดีขึ้นมาก
คุณพ่อพูดให้แม่ FC ฟังหน่อย
ครับผมพี่หนุ่มเขานิสัยดีฮะทุกวันนี้
แม่ควานก็มานะคะ มาสุรินทร์แล้วก็มาเยี่ยมคุณพ่อกับพี่หนุ่มก็มาถามข่าวพี่หนุ่มกับคุณพ่อนะคะ ตอนนี้คุณพ่อบอกว่าพี่หนุ่มนิสัยดีนะคะแม่แม่ FC
ครับพรุ่งนี้เขาจะได้ออกไปแห่งานครับผม
แห่ที่ไหนล่ะพ่อพรุ่งนี้
นี่แถวบ้านบะนี่เองตำบลบะนี่เอง
ได้ขึ้นรถไปไหม
ขึ้นรถพี่ขึ้นรถพานหมายไปครับไปกับพานหมาย
ใครจะไปเดินด้วย
แล้วก็คุณปู่ลุงไปด้วย
คุณลุงไปเดินด้วย
ครับ
คุณพ่อยังไม่กล้าออกคนเดียวบอกคุณพ่อ
ยังเลยแต่
<laughs>
ขูดขี้ขูดอะไรคุณพ่อถ้าขี่ได้คุณพ่อไปคนเดียวก็ได้
เดี๋ยวแม่ควานจะลองถามคุณพ่อนะคะ แม่ FC ว่า มาเลี้ยงพี่หนุ่มแล้วไม่คิดถึงวันชัยของเราเหรอคุณพ่อคิดถึงวันชัยไหมคุณพ่อ
คิดถึง ก็อยากไปหาเขาอยู่ ถ้าไปเขาจะเป็นมวยกับผมเลยแหละถ้าเห็นหน้าผมตอนนี้
คุณพ่อบอกว่าตอนนี้ถ้ากลับไปก็จะเป็นมวยค่ะ
สวมรวมใส่กันเลย
เพราะว่าวันชัยตกมันอยู่นะคะ เขาจะจำใครไม่ได้นอกจากแม่ควานคนเดียวนะคะวันชัยตอนนี้
ถ้าไม่ตกมันนี่ผมรับประกันได้เลยครับผม
พี่หนุ่มสวัสดีแม่ FC ช่องพายวันชัยหน่อย
สวัสดีก่อนเร็ว ครับเร็ว สวัสดี ครับ ครับเร็ว
โอ้ พี่หนุ่มกับ
เฮ้ย
วันชัยเสียงร้องไม่เหมือนกันนะคะ
เอาละบอลเลยนะลงไปสวัสดีสวัสดีสวัสดี
กลัวคุณพ่อนะคะ
ครับเร็วถอยมาสวัสดี
โอ้เสียง น่ากลัวมากเลยนะคะแม่ FC ก็คลิปนี้แม่ควานก็มาพาพี่หนุ่มนะคะฝากช่อง
ครับสวัสดีครับมันหันมา
พายวันชัยนะคะให้แม่แม่ FC นะคะ
สวัสดีเร็ว
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
สวัสดีครับ ครับเร็ว
โอ้
ระบาดเลยครับเร็ว
เสียงไม่เหมือนพี่วันชัยนะคะพี่พายวันชัยก็จะร้อง
เอา
X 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 นะคะแต่พี่หนุ่มก็ออกเสียงแบบใหญ่มากเลยนะคะ
ไอ้หนุ่มมันไม่ออกใกล้ๆแล้วมันเสียงมันอย่างนี้
ก็พรุ่ง
เดี๋ยวมันก็ลองกิน
ไม่ใช่เขาอ้วนบอกคุณพ่อ
อ้วน อ้วนทุกตัวเลยของคุณพ่อเดี๋ยวนี้ ตัวอยู่โรงพยาบาลกับพี่คำน้อยก็อ้วนเพิ่งเอาออกหมูไป
โอ้ ดู มาดูแลช้างสามตัวไม่คิดถึงวันชัยเลย
ครับ ฮะ ย่างไปเดี๋ยวลุงเอาไปให้
ก็อยู่ไกลๆก่อนนะคะคุณพ่อไม่อยู่
มันไปเห็นหมาจ้าเข้าเดี๋ยวหมาตาม
คุณพ่อก็บอกว่าพี่หนุ่มนิสัยดีขึ้นมากนะคะ จากที่คุณพ่อมาเลี้ยงก็นิสัยดีมากเลยนะคะแม่ FC ก็สามารถออกงานได้แล้วนะคะแต่ว่า